อุ้ยบัวบกโขดขอบแดงพี่น้องหัวนี่ครับ มาเบิ้งครับพี่น้อง ก็สิหัวใหญ่ป่ะครับ ขอบแดงขอบแดงหัวนี่ หายากๆเลยครับขอบแดงนี่ส่วนมากจะเป็นขอบธรรมดาขอบขาวครับ แล้วก็ใบยักษ์ครับผมใบยักษ์นี่สิหายากกว่าครับ แต่มันสิงามครับใบยักษ์นี่ อึ๊บอึ๊บ อู้ อู้หัวนี่ บ่ใหญ่ครับแต่ว่างามพี่น้อง บ่ใหญ่บ่ใหญ่แต่ว่างามครับนี่ครับอุ้ยเอาใส่กระถางนะครับเนาะ โชว์ความสวยงามประดับ นี่ครับโต๊ะทำงาน นี่ครับอุ้ย งามแห้งพี่น้อง คุณนะเบิ่งที่ละ นี่ครับ เอาใส่นี่ไว้ได้ทั้งบัวบกโขด ได้ทั้งเงิน ใบปอครับพี่น้อง นี่ครับ ใบปอก็ได้ครับพี่น้องเบิ่งที่ละ ใบปอก็เต็มอยู่ครับอายาอยู่ นี่แล้วเข้ามามันก็ได้ทั้งสี่แหละครับสมุนไพรนี่
ยังสีเข้ามาทานกัน
ใบปอนี่ โอ้มันน้อยโพดพี่น้องเขาก็เก็บเอาที่ละใบอ่อนๆนี่เก็บกินได้เบิดเลยนี่ แบบนี้ครับ ยังสิก็กินได้ครับนี่ นี่ครับ นี่ละ อู้หลายแห้งพี่น้องเบิ่งที่ละ คุณนะเป็นพืชเลย เป็นพืชเลยพี่น้องอู้มาเบิ่งตัวนี้เบิ่งเบิ่งตัวนี้บกโขดตัวนี้ตัวใหญ่พี่น้อง โอ้ยเพี้ยเพี้ย เพี้ย อู้ตัวนี้เงาใหญ่ๆครับ นี่ครับ ตัวนี้ใบมันใบมันแก่แล้วครับผมน่าจะเป็นหัวใหญ่ครับผมใบแก่ครับ เอา ขุดบ่
ใกล้ๆนะ
อืมช่วงนี้ฝนตกใส่พี่น้อง ฝนตกใส่มันขุดง่ายครับ บางคนว่านไปขุดมันยังหลายแท้ พยายามมันดับเนี่ยบอกคือบ่เก็บไว้อนุรักษ์เนี่ย บ่าวโจบอกว่าหลายครับอีดีพี่น้อง แต่คนที่เพิ่นบอกเพิ่นบอกว่า ในพื้นที่มันอาจจะบ่มีก็ได้ครับแต่ว่าบางพื้นที่มันหลายครับมัน บ่เบิดดอกครับพี่น้องขยายพันธุ์ได้เลยครับ ต้นน้อยต้นใหญ่มีเบิดครับ เราก็เหลือก็ต้นหัวใหญ่นี่แหละไปเฮ็ดไปใส่ประโยชน์พี่น้อง หัวได้งามเราก็ไปประดับนี่อู้หัวนี่หัวงามพี่น้อง โอ้ยหัวงามแฮง พุ่นนะ นี่แหละครับ เบิ่งที่ล่ะถ้าเราเอาไปใส่กระถางนี่มันก็สิย่อยจังซี่แหละงามๆนี่ครับแต่ว่าใบนั้นบ่งามแล้ว ให้เขาขึ้นมาอีกรอบนึงมันจึงสิงามครับพี่น้องนี่ นี่เราก็ไปเด็ดออกจังซี่ครับเพราะใบมันแก่หรือว่าบ่อยากเด็ดก็ได้ นะครับผม นี่ละหัวนี่กลมแห้งพี่น้องกลมงามเบิ่งที่ล่ะ โอ้ยงามแห้งพี่น้องขอบแดงพร้อม พูนะขอบแดงมีคนอยากได้หลายๆพี่น้องแต่บ่าวโจ้ ได้ก็ได้บ่พอได้สิได้ขายไหมพี่น้องบางคนก็ว่ามาขายเนี่ยขอซื้อเนี่ย บ่รู้ว่าสิขายจังไดครับบ่าวโจ้บ่เคยขายครับผมมีแต่หาเอามาใส่ประโยชน์ นะครับเดี๋ยวลองเบิ่งก่อนถ้าเกิดมันได้หลายๆบ่แน่ครับ เนาะผู้ใดอยากได้ก็ลอง เอาไปประดับเอาไปนี่เบิ่งนะครับ ได้สองหัวสามหัวแล้ว ส่วนหัวใดบ่งามนี่บ่าวโจ้ก็เอาไปเป็นเป็นยาครับพี่น้องนี่ หัวนี่มันบ่งามบ่นี่ เอาก็เอาไปฝานดีๆดองใส่เหล้าพี่น้องก็บ่ซั่นเอาไปตากแดด นะครับเอามาต้มกินครับ นี่ได้หัวงามสองหัวแล้ว
บ่ใส่ถุงใหญ่ใหญ่กว่านี้ <chuckles>
ได้หัวงามสองหัวแล้ว เอาเก็บใบปอต่อป่ะนี่โอ้ได้ทั้งใบปอ ได้ทั้งหัวงามได้ทั้งหัวบกโขดพี่น้อง งามงาม โอ้นี่ละ บางคนก็อยากได้ครับแต่มันขุดไปก็ บ่รู้ว่าเสียวไปยังไงจังสีส่ง ให้พ่อแม่พี่น้องได้นะครับ อ่ะ นี่ หันมันอยู่ อ่ะโอเคครับพี่น้องเดี๋ยวบ่าวโจหาต่อก่อนครับ นุ่งมันก็หลายหลายดิ ไปนี่ละได้สมุนไพรแล้วมื้อนี้สองสามหัวเอาไปเทละซ้ำนี่แหละพี่น้องมันบ่เบิดป่าดอกครับถ้าเอาไปหลายเดี๋ยว สิมีคนด่ามาว่าเดี๋ยวสิดับแนวเอาไปพ่อได้เป็นยาก่อนครับพี่น้อง เอาโอเคครับสำหรับก่อนด้วยครับขอบคุณหลายๆที่เข้ามารับชมสวัสดีครับ